ริต้ากลับเองได้ค่ะไม่ต้องให้รถของห้างไปส่งริต้าหรอก
ให้รถไปส่งเลยครับเดี๋ยวรถก็ขึ้นมารับตรงนี้แหละ ผมต้องรีบกลับไปหาคุณจีทิ้งเธอไว้นานแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวหยุดก่อนคุณแม่จะพูดด้วย
ทำผิดแล้วจะเดินหนีดื้อๆคนโพสต์คลิปกันให้ว่อน ทำทั้งพีมทั้งห้างเราเสียชื่อเสียง เธอต้องโพสต์คลิปขอโทษเราลงโซเชียล
ริต้าประกาศหาคนหายทำผิดตรงไหนเหรอคะ
ที่เธอประกาศไปทำให้คนเข้าใจผิดกันใหญ่โตนักสืบออนไลน์เริ่มสืบกันใหญ่คิดว่าคุณแม่กับลูกที่มารอพีมคือเธอ หรือว่าเธอท้องกับพีม คิดจะจับพีมเหมือนนางพระแพงเหรอ
ก็ได้ค่ะ ริต้าจะโพสต์อธิบายทุกอย่างให้ทุกคนเข้าใจถูกต้อง ว่าคุณแม่ที่รอพิมพ์อยู่ไม่ใช่ริต้าแต่เป็น
เออ ใช่ครับ เดี๋ยวริต้าจะโพสต์ขอโทษทุกช่องทางเลยครับ
เธอเลิกกับพีมแล้วจริงๆเหรอ
เรียกว่าจบกันด้วยดีดีกว่าค่ะเพราะว่าเรายังเป็นเพื่อนกันได้อยู่
ถูกเทก็บอกมาเถอะ แต่ดูเหมือนเธอไม่เสียใจเลยนะคงจะมีผู้ชายเก็บไว้ในสต็อกเยอะเลยละสิ
รู้ได้ไงอ่ะฉันนี่แทบจะต้องแจกบัตรคิวเลยนะไม่เหมือนเธอที่ไม่เคยมีแฟน น้องจีเขาอยู่เฉยๆก็มีผู้ชายดีๆเข้ามาชอบ
อย่ามาเทียบฉันกับพี่จี
รู้ไหม เธอได้ชื่อว่าเดทเดียวจอด ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนนัดเธอเป็นครั้งที่สองเลย อย่าวีนแตกบ่อยนะ อ๋อ แล้วก็รีบๆรักษาตัวซะก่อนที่จิตจะวิปลาสไปมากกว่านี้
พัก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 ลูกพักพักใจเย็นลูกพัก
นางลิต้า
พักไม่เอาลูกพักหยุดพักหยุดพัก
ฝากไว้ก่อนเถอะ
พัก
นางลิต้าหยุด คุณแม่ดูมันสิคะดูนางลิต้าสิ ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
บอกตั้งกี่ครั้งว่าให้พอและเธอไม่ยอมกลับไปรักบอกตั้งกี่ครั้ง